โยมเคยไหม แค่คำพูดไม่กี่คำ ทำเอาวันทั้งวันเสียไปเลย อาตมาเคยนะ มีโยมคนหนึ่งมาปรึกษา บอกว่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานทุกวันเลย เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ วันหนึ่งเขามาเล่าให้อาตมาฟังอีก พระอาจารย์ครับ วันนี้ผมเถียงกับเขาเรื่องที่จอดรถอีกแล้ว อาตมาก็เลยถามเขาไปว่า โยม โยมรู้ไหมว่าทำไมเราถึงต้องเถียงกันทุกวัน เขาก็ส่ายหน้า อาตมาเลยบอกว่า เพราะใจของโยมมันร้อนรุ่มไงโยม ใจที่ร้อนรุ่มมันเหมือนไฟ เมื่อมีเชื้อเพลิงนิดหน่อย มันก็ลุกโหมทันที โยมต้องดับไฟในใจก่อน อาตมาเลยสอนคาถาบทหนึ่งให้เขา สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชฌาโหนตุ อนีฆาโหนตุ สุขีอัตตานังปริหารันตุ แปลว่า ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีความเบียดเบียน จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ จงเป็นผู้มีความสุข รักษาตนเถิด ให้อธิษฐานแผ่เมตตาให้เพื่อนร่วมงานทุกวัน ตอนเช้า ก่อนนอน และตอนที่เริ่มรู้สึกหงุดหงิด โยมรู้ไหม ไม่น่าเชื่อเลย อาทิตย์ต่อมา โยมคนนั้นกลับมายิ้มแย้มแจ่มใส บอกว่าความขัดแย้งลดลงเยอะมาก แค่ใจเย็นลง ชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว ความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะ แต่อยู่ที่การเอาชนะใจตัวเอง เจริญพร ขอให้โยมทุกท่านมีสติอยู่กับปัจจุบัน ลดความขัดแย้ง เพิ่มความสุขในชีวิต และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยคลายทุกข์ในใจนะ